สวัสดีค่ะพี่น้องค่ะ วันนี้ก็ บ่ายแล้วเนาะพี่น้องเนาะ น้องจินก็เพิ่งว่างจากขายของนะคะมื้อนี้น้องจินก็เลยคิดเมนูแบบว่า ย่านพี่น้องคิดฮอดนะคะเพราะท่านได้ลงคลิปเลยค่ะมื้อนี้ค่ะพี่น้องค่ะ ก็เลยคิดเมนู น้ำยาขนมจีนนะคะนี่เลย แต่ว่าน้ำยาน้องจินบ่ได้เฮ็ดเองนะคะพี่น้องค่ะก็เลยบ่ได้เฮ็ดขั้นตอนการ เฮ็ดให้เบิ่งนะคะไปซื้ออยู่ร้านค้ามานะคะ พอดีมีขนมจีนจากบ้านยาเอามาฝากนะคะ3 กิโล แต่ว่าบ่มีน้ำยาก็เลยไปซื้อมากินนะคะ มาเด้อค่ะพี่น้องค่ะ กินนำกันเด้อ มีผักด้วย ยอดผักเกษตร ยอดผักเกษตรหน้าอยู่หน้านะคะพี่น้อง
ร้อนนี่
3 กิโลบ่ได้กินเบิดเด้อค่ะพี่น้องค่ะบอกให้ฟังซื่อๆ
เป็นไง
<laughs> พ่อเอามานะคะ
ดีเท่าน้ำเนื้อดีกว่า ฮะ
พ่อเอามาจากบ้านย่านะคะ
อย่างนี้มันเท่าน้ำเนื้อ นี่
เลย
สะพานมัน
ผักบุ้งลวก
เมื่อคืน
ผักบุ้งนา
นี่คุย มันก็เปียก
ผักกะหล่ำ ขออนุญาตใส่มือนะคะพี่น้องคะ อยู่บ้านตัวเอง ยากัน น้ำยาแซ่บ ยากะทิ เจ้าประจำ อยู่ในหมู่บ้านนี่แหละค่ะพี่น้องคะ ผัก กะหล่ำ น้ำยากะทิแซ่บนัว แต่ว่ามื้อนั้นแม่นุ่ยเฮ็ดน้ำยาป้าก็แซ่บเลยค่ะพี่น้อง เผ็ดเผ็ดนัวๆก็แซ่บค่ะ แต่ว่ามื้อเช้าบ่มีน้ำยา ป้าก็เลยได้เอาน้ำยากะทิ แบบ ตัวน้ำ ผักบุ้งลวกเขากันค่ะพี่น้อง ผักกระเทียม ก็ผักกระเทียมกับเขา ลืมเอาในผักกระเทียม มาห้อยลงนะคะพี่น้อง ครับ ยาเผ็ด ข้างหลังก็จะเป็น โฮมบกม่วงนะคะพี่น้อง อยู่ใต้โฮมบกม่วงค่ะมื้อนี้ อยู่ข้างหลังร้านค้าค่ะพี่น้องค่ะ แบบนัว น้ำยาไก่นะคะ น้ำยากะทิน้ำยาไก่ แคบหมู ผักบุ้งลวก ผักบุ้งนาค่ะ เก็บอยู่นา จักหน่อยจักบ่ายสองอะ สิมีลูกค้าอีกนะคะ เริ่มห้างแล้วล่ะวะช่วงบ่าย บ่ายโมงบ่ายสอง ขออภัยในความกินที่มีเสียงนะคะพี่น้องคะ บ้านนอกก็กินเสียงเนาะ ไม่เสียงมันยังแสบนะคะพี่น้อง พอดีมีเม่นหนึ่งคนเขามาเม่นนะคะว่าน้องจินกินเขามีเสียงนะคะพี่น้องคะ เวลาเขาหยำมันก็ต้องมีเสียงจักหน่อยอะเนาะค่ะพี่น้อง ครับ อันนี้นายุงกัดนะคะพี่น้อง ยุงกัดยุงกัด ร้อนบะกลางหมู่ค่ะกัดยามมื้อคืน โอ้ยแสบหลาย นี่ผักกระเสีบมวนไส้ที่นี่ นี่ อือหือ พี่น้องคะ วันที่19 20อย่าลืมซื้อบัตรจองตั๋วกันเขาไปเบิ่งเด้อค่ะพี่น้องค่ะ บัตรราคา129 บาทโอ้ ผิด บัตรราคา149 บาทชมได้2 วัน วันที่19แล้วก็วันที่20นะคะ มหกรรมลำซิ่งนะคะพี่น้องคะ โอ้ย บัวจ้างนักร้องมาว่าเป็นงานกาชาดนะคะพี่น้องหลายแห้งนะคะ หลายครับ เอิ้นเจ้าพ่อเจ้าแม่ลำซิ่งมาเลยนะคะ อย่าพลาดนะคะ19 20จะถึงนี้ ผู้ใดสนใจอยากซื้อก็ทักไปที่เพจได้เด้อค่ะ สาวน้อยเพชรบ้านแพงแฟนเพจนะคะ ทักไปบอกว่า อยากซื้อบัตรเขาชมวันที่19 20นะคะพี่น้องคะ หมดแล้ว ขนมเส้นเครื่องกิโลนะคะเมื่อกี้ บ่พอโลดอก โลหนึ่งคนคงสิกินบ่หมดนะคะ เอาครึ่งกิโล หมดแล้วคราวนี้เหลือแต่ผักกับน้ำ ยานัวยานัว ได้ยินว่า วันที่1ที่2ธันวาก็มีอีกนะคะพี่น้องคะ บอสจัดไลฟ์สดอีกนะคะ วันที่19 20พฤศจิกาแล้วก็ วันที่1ที่2ธันวานะคะ เป็นบัตรเหมาเลยนะคะพี่น้องคะ4วันในราคา279 บาทนะคะ เป็น2งานค่ะ งานหนึ่งมี2มือ2งานมี4มือ เป็นบัตรเหมาราคา279 บาทนะคะพี่น้องคะ ซื้อเทเดียวจบเลยค่ะ คุ้มกว่านะคะพี่น้อง ซื้อบัตรเหมาคุ้มกว่า เกี่ยงมันลิน เหลือแต่ยอดผักเกษตร น้ำก็เกลี้ยงมาที่นี่ เรียบร้อยเรียบร้อย ค่ะพี่น้องคะคลิปนี้น้องจีนฝากไว้สำนีสกอนนะคะพี่น้องคะ มากินขนมจีนน้ำยาให้พี่น้อง หมดแล้วครึ่งกิโลเลยนะคะพี่น้องคะ ค่ะ ฝากพี่น้องอย่าลืมกดติดตามช่องน้องจินลำเพลิน Official อีกจักช่องหนึ่งให้ในเด้อค่ะพี่น้องคะ ดันดันให้ถึง10,000 sub นะคะตอนนี้ 8,800 แล้วนะคะพี่น้องคะ ยังไงก็ขอบคุณทุกการติดตามขอบคุณทุกกำลังใจนะคะที่เขามาเมนให้กำลังใจน้องจินนะคะขอบคุณทุกคนเลยนะคะขอบคุณ FC สาวน้อยเพชรบ้านแพงทุกคนนะคะที่เอ็นดูน้องจินนะคะค่ะคลิปนี้น้องจินฝากไว้ส่ำนี้สกอนอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องน้องจินลำเพลิน Official ด้วยนะคะพี่น้องคะคลิปนี้บ๊ายบายค่ะ สวัสดีค่ะ